สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกบานชื่นสีสวยๆที่บ้านเราค่ะ ตอนนี้ดอกก็เริ่มแก่กันบ้างแล้วนะนี่ แต่ยังไม่ได้เก็บเลย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ บานชื่นนี่เขาก็แปลกนะคะ ดอกเขาเนี่ย เห็นไหมดูสิ พอเขาจะโรยนะ เขาก็มีอะไรงอกขึ้นมาที่เกสรอีก อย่างเช่นอันนี้คือเนี่ยเห็นไหมด้านข้างเขาเนี่ย มันก็จะเหี่ยวไปแล้ว แล้วไอ้ตรงเกสรเนี่ยมันก็จะมีกลีบแทงขึ้นมาใหม่อีกเนี่ย เห็นปะ เป็นสองชั้นอุ้ยเอ็นดู เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย คืออันนี้คือโรยแล้วนะ แล้วบางดอกมันก็จะมีแบบ กลีบดอกเพิ่มขึ้นมาอีกที่ปลายกลีบ แบบนี้คือใกล้จะโรยก็จริงแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะว่าจะมีกลีบดอกโผล่ขึ้นมาอีกหรือเปล่าเหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหม จริงๆจะโรยไปละกลีบดอกอันนี้โผล่ขึ้นมาเฉยเลย น่ารักจริงๆค่ะคือแบบสวยไม่ยอมตายอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ใช่หรือเปล่าเนาะ ดูดอกนี้สิอู้ยอย่างกระดาวเรือง ดูเขา ดูเขา มันไม่มีคำบรรยายเลยนะว่าทำไมถึงจะต้องน่ารักขนาดนี้และไอ้ความน่ารักขนาดนี้นี่มันคือยังไงเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูดอกนี้ดิดูเกสรดิ ฟูฟ่องเลยนะเนี่ยมหัศจรรย์ค่ะเพื่อนๆเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยได้สังเกต เพิ่งเคยได้มาสังเกตดอกบานชื่นแบบ จริงๆจังๆก็ตอนมาปลูกเองเนี่ยค่ะเมื่อก่อนเนี้ยมัน เป็นแบบธรรมดาธรรมดาเราก็ไม่ได้สังเกตสังกาเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ ปลูกง่ายค่ะแค่เพาะเมล็ด นะคะแล้วก็พอต้นขึ้นมาสักคืบหนึ่งเราก็เอามาแยกปลูกนะคะ เอามาแยกลงแปลงปลูกนะคะ ดูสิ สวยสวยจริงๆ ดูอันนี้ เป็นสองชั้น คืออันเนี้ยแก่แล้วเนาะ แล้วก็ไม่ยอมตายแล้วก็มีแบบอันนี้โผล่ขึ้นมาก็เนี่ยเหมือนอันเนี้ยแหละ เนี่ยอันเนี้ยกลีบดอกก็พอกลีบดอกอันนี้เริ่มแก่นะเดี๋ยวอันเนี้ยเห็นมันกำลังแทงขึ้นมาใหม่ อีกเยอะเลย ต่อไปก็คงจะเป็นสองชั้นแบบนี้ น่ารักไปอีก นี่ไง นี่ไงนี่ไงเห็นไหม เห็นชัดไหมความเป็นสองชั้นของเขา เนี่ยหลักฐานชัดเจนมากเลยนะดอกเนี้ยเนี่ย ดูดิ ก็คืออันล่างเนี่ย คือมันขึ้นเกสรแบบสูงๆขึ้นมาแล้วอ่ะแล้วก็ยังมียอดข้างบนอันนี้ยอดข้างบนขึ้นมาอีก เหมือนเนี่ย คือจริงๆมันควรที่จะเหี่ยวไปได้แล้วอ่ะแต่มันก็ยังจะมีแบบ เกสรเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ก็ยังไงเนาะ ตามธรรมชาติของเขาแบบนี้ ก็เล่ากันไปแบบนี้เนาะ เพื่อนๆทักกันมาเยอะเลยนะคะ มาจองดอกบานชื่นไว้ มาจองเมล็ดพันธุ์ดอกบานชื่นไว้ ยุ่งก็จดชื่อเอาไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าพร้อมที่จะจำหน่ายนะคะ ก็จะโทรไปทักไปใครมาทางข้อความยุ่งก็จะข้อความไปนะคะ ใครโทรมายุ่งก็จะโทรกลับไปนะคะ ส่วนอันไหนที่ยุ่งยังเงียบอยู่ไม่โทรสักทีก็ลืมหรือเปล่าไม่รู้ก็ลองโทรตามกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่พร้อมขายเมื่อไหร่ก็ จะประกาศอยู่หน้าเพจนั่นแหละค่ะ เพจไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่น่ารักจริงๆเลย ถ้าสมบูรณ์ดีๆนี่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เราปลูกนี่ไม่ได้ดูแลอะไรมากเลยนะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ LINE @yung ใส่เครื่องหมาย at sign ก่อนนะ แล้วใส่ YUNG ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะ นี่ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ